ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุปูสุคนสวัสดีคุณอนันต์นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะครับผมอนันต์ออนทัวร์พาพ่อแม่เอ่ยน้องครับมาเบิ่งเอางัวคือเก่าพี่น้องครับ ครับมื้อนี้พิกัดบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ
เป็นงัวของหมอลำสงัดนะครับเนาะครับพี่น้องต่อจากนี้ไปขั้นแม่นเห็นอยากได้ครับเบอร์ขึ้นมาให้เด้อพี่น้องเด้อหรือขันมัก
ครับผม
อยากมาเบิ่งตัวจริงครับก็มาได้เนาะครับเนาะ มือนี้มีกันจักตัวครับหมอลำครับ
อ่าผมคือ ผมประมาณไว้ประมาณสิบสอง สิบสองตัวครับ
โอ้โหครับมือนี้
ครับมิมิตรเวทนี่ไงครับ
หลาย เวียดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าราคานี่ สิถือใจบ่ถือใจค่อยเบิ่งไปเนาะ
แม่นครับผม
ครับสิบกว่าโตครับพี่น้องเป็นงัว
สิบกว่าตัวครับ
เป็นงัวรับประกันทองจักตัวครับ
อ่าเป็นงัวรับประกันท้องอ่าตัวหนึ่งครับ
มีตัวเดียว
แม่นครับเจ็ดเดือนอ่าแต่ว่า ตัวอื่นก็ผ่านเดือนหนึ่งกับเดือนกว่าแต่ว่า
จะ
ทำความเข้าใจกับพี่น้องอีกแต่ว่าก็
จะทำอะไรตรวจ
อ่าแสดงความดีใจกับพี่น้องครับเอาไปท้องว่าง ชิปชิปอ่าก้อนนะครับก้อนหนาชิปสีม้านี่
เออ
ท้องว่างไปพี่น้องไปตรวจแล้วก็มีดีครับ
ติดท้อง
ติดท้องแต่ว่าขายไปแบบท้องว่างถือว่าโชค
เออ
ชิปก้อนนั้นอีกสองตัวครับ
ติดท้องคือกัน
แมนครับเพราะว่าหนึ่งนี่ ผมวิเคราะห์กับหมอหลายๆท่านกับพี่น้องแล้วว่าการล่วงการผสมเทียมนี่ เฮ็ดให้มดลูก มันออกมันทะลักสมัยตะกี้บ่มีครับแบบเนี้ยเพราะว่าเขาเจ้าผสมจริงแต่ว่าคุมื้อนี้เดี๋ยวก็ผสมเทียมเจ็ดรอบแปดรอบเอามือเอามือล้วงเข้าไป
อืม เออ อืม อืม ครับผม
แล้วก็ เวลาขายก็ไปล้วงอุลตราซาวด์เฮ็ดให้ มีปัญหาเรื่องมดลูกนะครับแต่ว่าอยู่นี่รับประกันมดลูกนี่รับประกันเดือนนึงแล้วทุกอย่างเดือนนึงหมดครับ
อืม ครับนี่คือการรับประกันของหมอลำสงัด
แม่นครับ
คือทุกอย่าง แม้แต่มดลูกก็รับให้เดือนหนึ่ง
รับแต่ว่า
โอ้
ขนาดขนาดว่าผมบ่เห็นภายในแต่ว่าบางเทื่อ
เออ ก็รับให้
ผมก็ก็รับให้เพราะว่า เข้าใจพี่น้องไหมครับ
อืมผู้อยากผู้ได้ไปก็อยากให้ดี
เข้าใจพี่น้องผู้อยากได้ แม่นผมก็บ่รู้ว่าภายในมันมันเป็นจังไดแต่ว่าไปอยู่กับพี่น้องนี่ ถ้าภายในเดือนนึงนี่รับประกันเข้มขึ้นคือเก่า
ๆครับผม
ครับผม
ครับพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาครับตัวนี้รับประกันทองเนาะ
รับประกันท้องครับ
ครับราคาเปิดไว้สั้นไหมครับนี่
เปิดไว้หกสิบสามครับ
สูงหลายมันเลยครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
สูงมีร้อยห้าสิบบวกครับเป็นทองตัวไหนในทองนี่
ครับ อ่า
ทองกับพ่อใดครับ
ครับ
ตัวนี้บ่ครับ
เค เอฟ ครับ
โอ้โอ้
แม่นครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่านี่ครับครับ เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับเด้อนี่นี่ปะโถทับพอเก่งเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
รับประกันทองครับแม่นี่อ่ายี่สิบกุมภาพันธ์หกห้าครับ
รับประกันท้องครับ ครับ
คลอดพฤศจิกาหกหกห้าเนาะ
หกห้าครับ
นี่ครับแม่นี่รับประกันทองครับสูงร้อยห้าสิบขึ้นในราคาครับ
ราคาหกหมื่นสามครับ
หกหมื่นสามพันครับหน้าท้องสาวมันบ่นี่
แม่นครับ อ่า หัวลูกสองในท้องครับ
โอ้ลูกสองครับเอาหน้าตาดีด้วยครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาพี่น้อง
ครับ
อ่านี่แข้งนี่ขาครับเล็บ
ครับ
นมลึงเบิ้งไปพร้อมๆกันครับนี่เบิ้งดาก ดากต้นดากย้อนดากย่านโค่นหางไงครับแต่แม่นี่สีเหลืองเม็ดเข่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สีเหลืองเม็ดเข่าง้อบ่ได้ติดดำเนาะครับเนาะนี่ครับเปิดในราคาเบาๆรับประกันทองครับ
โบด
โตใหญ่ๆยาวๆครับตัวนี้
โบดบ่ฮอดร้อยครับ มีแต่มีแต่หูกับเครื่องอมซื่อๆครับ
อ่าครับ
แต่ว่าลูกตัวแรกเพิ่นว่าให้ลูกดีบักคักครับ
นี่เนาะเอาพี่น้องเบิ้ง
แม่นครับ
เบิ้งพิจารณาเบิ้งเด้อครับเด้อเบิ้งลำตอกลำตัวเอาเบิ้งบัดย่างเหมือนนี้ครับนี่
ครับ เบิ่งบาดยางครับ ครับ เนื้อหนังดี ครับ
สีออกเหลืองๆเม็ดเข่าจักหน่อยเนาะ
ครับ
สีบ่เข้มเด้อพี่น้องสีบ่แดงงามปานใดเด้
ครับ
แต่ว่าโคนหางงามครับโคนหางใหญ่อวบครับพุ่น ลำหางตรงดากงามเลยครับเนี่ยดากตูนนุ่นสวดออกมาครับนี่ บรรทายลำๆนะครับขาลำๆมาจักหน่อยโพนก็ใส่ได้ครับทองอ่างแค่นี้ก็ เพิ่นจะให้ลูกแดงอยู่เหรอลูกนี่อัน เคเอฟสามหนึ่งอยู่เนาะ
ลูกแรกแดงบักคักครับแม่นแดงบักคักแล้วเป็นลูกผู้แม่นครับ
แดงบางครั้งเล่นว่าลูกแรก โอ้แผ่นหลังครับ แผ่นหลังนี่กว้างครับแผ่นหลังเป๋ด้วยครับเด้อบ่ได้ บ่ได้มีสันได้ยังไงครับหลังนี่โอ้ครับ
ครับ
เงาครับอันนี้เงา นะครับเจ็บเลยครับ นี่ครับโอ้ ใหญ่เงา เบียดใหญ่ๆสูงๆราคา เป็นตาต่อเอาครับพี่น้อง
ครับ
ตัวที่สองครับ ตัวนี้ประเทศไงก็ตัวบังหัน ได้ทั้งสูงได้ทั้งหนาได้ทั้งเลิก
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ผสมไว้ซื้อป่ะครับเนี่ย
ผสมผสมไว้ครับผ่านผ่านแล้วแต่ว่าบ่ทันรับประกัน
อ้าวครับตัวนี้เป็นงัวผสมพันธุ์รอบซื้อ
ครับ แม่นครับ
โอ้สูงสูงสูง
ครับ
สูงหลายไม่ได้ครับเนี่ย
สูงผมว่ามันร้อยห้าห้าสิบห้าบวกครับ
โอ้เกือบเกือบมา
แต่ร้อยหกสิบพุ่นละไป เนี่ยผมว่าร้อยหกสิบไป
เอาเลย
ประกันร้อยหกสิบครับ
<laughs> ให้ ให้เพิ่นร้อยหกสิบโลดเนาะ
แม่นครับ
เอาไม่นี่มีติดโบสครับเครื่องอ่ะ
ติดโบสครับ
เครื่องดำนี่ครับนี่ไม่นี่
ครับ
ขอบหูก็ดำ หน้าขากะ หน้าขาบ่ดำเนาะครับเนาะ
หน้าขาบ่ดำ
แต่ว่าขอบหูดำ
ครับ
บ้าร้อยหกสิบแท้ละแม่เนี่ย
บ่ขาดครับ
มาวัดเอาโลดพี่น้องคันบ่เสีย
แม่นครับ
อ่าครับสูงร้อยหกสิบหน้าหนาเงาๆลึกๆครับได้สุดส่วนเลยแม่นี่
ครับ
คันพี่น้องมาโค้งสางใหญ่แม่นี่ด้วยครับเด้อเอาทับยังไว้ขอเบิ่งนะครับ โอ้ใหญ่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 พี่น้อง
ใหญ่อีหลีครับเป็น
อันนี้ก็สีเหลืองเม็ดเข่าด้วยครับเด้อสีใบแดงองตรง
เป็นงัวสาวอายุสองปีกว่าเด้เนี่ย
เมื่อสาว
แม่นครับ
ทับมันไว้แสดด้วยครับเด้อเจ้าโรเบิร์ต ทับโรเบิร์ตไว้ครับทับไว้มือวันที่เท่าไหร่ล่ะ สามสิบกรกฎาคมหกห้าเนาะ
ครับ
แม่นบ่เนี่ย
แม่นบ่ล่ะครับ
ฮะ ถือว่ากอย่อเฮ้ยอย่างเนี่ยมัน มันก่อข้อคือกอย่อ
กคครับ
กรกฎาคมสิ
แม่นครับ
อ๋อ หกห้ากำลังคลอดเมษาหกหกเนาะ
ครับ
นี่แต่มันนี่มันตัวทองบ่ ผมสิเบิ่งไปตามใบเด้อถือบ่นี่
ครับบ่บ่ถือครับพี่ครับมันยังถือ
ถือถือบ่ เอาไปนี่ดิโอ
แม่นผมเขียนไว้แล้วกำกับไว้
้พี่เอามาออกมาครับ
เหลืองโบด
เอาไม่ต้องตัดดอกเนาะเอาเลยเบิ่งผิดครับ
ครับขอโทษพี่น้องหลายๆครับเบิ่งผิดครับ
เบิ่งใบผิดนี่นี่นี่ครับมันโรเบิร์ต
ครับ
วาย แซดสองหนึ่งห้าด้วยครับเด้อนี่แม่นี่ทับอันนี้ไว้
แม่นครับ ครับ
อู้ใหญ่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  นี่เก้ากันยายนหกห้านี่ไม่ค่อยถือกล้องนี่ครับนี่
ครับ
<laughs> มกราหกหกครับกำหนดคลอดราคาใหญ่ๆสิเปิดไปแล้วเลยครับ
เปิดไว้หกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้า
แม่นหกหมื่นเก้างัวสาวสดๆครับ
พี่น้องเอ้ยหกหมื่นเก้าหกหมื่นเก้าสูงร้อยหกสิบ เปิดสูงสูงสูง
ประมาณคักอยู่หัวแม่นี่
ลูกตกมานี่แสนกว่าแหละพี่น้องเอ้ย
ครับ ครับ
เอาสีเพิ่นนี่ออกแดงเหลืองเม็ดเข่าอยู่แต่ว่า แดงแดงก็แมวหันหน่อยนึงแต่ยังพ่อนแดงองตรงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ ครับ
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าครับ
อืม กันยา ทับไว้เนาะ
แม่นครับ
อ่าครับเอาเจ็บใบเลยครับเจ็บเลยครับบาดเนี่ย เล็บบือลึงไม่ต้องห่วงนะครับผม เล็บนางฟ้าผมนี่ครับนี่ สภาพนางฟ้าผมเลยครับราคาบ่ถึงแสน
สูง ยาวสามเมตร
ป่ารถบาทครับความยาว อ่ะเดี๋ยวเริ่มสิออกมาแล้วครับบาทเนี่ย อู้ยางดียางงามด้วยครับคุณสูงครับสูงแน่
ครับ
ครับพี่น้องมาเบิงโตที่สามครับแม่นี่ ขอบตาดำ ขอบหูดำหน้าขาดำเครื่องดำ เลิก โอ้แม่น้ำยังมันออกหน่อยเนาะน้ำเมือกบ่
น้ำเมือกสีแดงนะครับ
น้ำเดือนนู้นสิไหม
แม่น้ำเดินครับสีแดงครับ
มันมันติดท้องหรอบ่ฮะ
เนี่ยผมก็ว่ามันติดเอาสีแดงด้วยครับแม่นครับ
นี่ไหมเนี่ยน้ำเมือกเมือกออกนี่โอ้ไม่นี่ไม่นี่ห้องพันรับประกันทองเลย
บ่ทันรับประกันท้องเพราะว่า จบ
ใบตรวจ
บ่ตรวจเจ้าของเพิ่นก็ฟ้าวขายผมก็บ่กล้าตรวจเพราะว่าคันล่วงดูย่านงัวมันมีปัญหาแต่ว่าผมก็ขายไปแบบท้องว่างคือกัน
ดำอืมเอา
ครับ
ตัวนี้ไว้แสดเนาะ
แม่นครับ
นี่ละใบเบิ้งหันนะ
ครับ
นี่ครับกำหนดคลอดเมษาหกหก
นี่จังแม่น ครับ
นี่ แม่นี่ไม่น่าจะท้องเลยนี่
อุ้ยผมว่าแต่เขาบ่พลาดแล้วครับ
พี่น้อง แม่นี่สีแดงองตรงครับลูกตัวใดเนาะในท้องกันแม่นติดนี่ฮะ
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสองเนาะ
ครับ
แม่นี่ได้ได้เลิกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่ได้สูง
ได้เลิก ครับ
ได้โบดได้แดง เดโบได้แดง
เป็น
โอ้ท้องจูดินมับตัวนี้แม่
เป็นเป็นงัวน้ำดีเด้ครับ
เป็นโอ้ใครไม่ลูกออกมาคือสิย่นข้างเนาะ
ครับ ครับ
แม่นี่แม่อันราคานี่เปิดไปร้านนะครับแม่นี่
ผมเปิดไว้หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าอีกแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
แม่นี่มีรุ่นครับ
ครับ
ผมเห็นน้ำมันเดินแล้วไหม น่าจะท้องโอ้แม่นี่เดี๋ยวเลิกคักเนาะ
น้ำน้ำก็
คือสั่ง
สีสีแดงเลย
สีเหลืองๆเออเหลืองๆคล้ายๆว่าน้ำเดินแล้วไหม
สีแดงแดงเหลืองๆเด้บ่ขาวเด้ แม่นครับ
แผ่นหลังกว้างครับท้องอ่างใหญ่เด้อครับเด้อบือเรื่องพุ่นน่ะป๊าดแม่นี่บือเรื่องแม่ยาวเฮีย เล็บก็ดี หกหมื่นเก้าพัน ครับแม่นี่
หกหมื่นเก้าครับ
สูงนี่อยู่ร้อยเท่าไหร่เนาะ
คือ บืนใส่ร้อยห้าสิบ
เขาเลยครับเขาคอกเลย
ร้อยห้าสิบบ่ขาดครับ
บืนใส่ร้อยห้าสิบเนาะ
แม่นครับ
นาสี่ร้อยห้าสิบเนาะ
บ่ขาดครับร้อยห้าสิบ
โอ้ใหญ่เด้อครับตัวนี้ใหญ่เด้อสีแดงพร้อมติดโบทพร้อม
เนี่ยลาม ครับ
นาสีทองเด้อครับนี่ทองกับเจ้าโรเบิร์ตนี่พอผมเบิ่งเครื่องเพชรเพิ่นมีน้ำน้ำเหลืองๆแดงๆไหลออกเป็นอย่างๆครับ ไข่ง่วนน้ำเดินนี่ตัวนี้นี่ผู้ใดได้ไปนี่เอาพอ จองก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับมันหนาครับตัวหนาอีหลีเนาะ ได้หนาแต่บ่สูงครับประมาณร้อยห้าสิบ ครับตัวต่อมาครับ สายกระทบเด้อครับเบอร์นี้บัดนี้เอาผู้ใดมาโค้งสร้างไงล่ะครับบัดนี้ ได้ใหญ่ได้ยาวได้สูงดูกไงครับหัวนู่นหนานู่นตูนสวด ใบหูเลยปาก นี่พี่น้อง แม่นี่เอาความสูงนี่นาสี่ร้อยหกสิบบวกเนาะ
ร้อยหกสิบบวกครับ
ได้แท้แท้แท้ครับร้อยหกสิบบวกแท้
ครับ
โอ้นอกตั้งโจโก้ครับเอ้า แม่นี่ ดีกระทบมาได้ครับเด้อ มาเบิ่งเครื่องบ่ต้องห่วงครับวันนี้เครื่องเน่า ตัวนี้ทับอ่าช็อกโกแลตพะนะไม่พี่น้อง ทับช็อกโกแลตไว้พะนะ สิงหาคมเด้อครับนี่เพิ่นทับไว้เนี่ย กำหนดคลอดกับพลมกราพลละครับ นี่ สิงหากันยายังบ่ทันพอนั่นเนาะพาหลอกไปซื้อเด้อพี่น้อง
แต่ว่าสองสามมือนี่ผมเห็นน้ำมันออกสีแดงมันออกแม่นน้ำเดิน
เป็นไงน้ำเดินแล้วติ
แบบที่ว่าครับ
มันไม่น้ำติดแล้วบ่
ผมก็คิดว่าซั่นแหละ
ครับ แม่นี่ได้ยาวได้ดูกไง
แม่นครับ
ได้สูง บัดนี้ราคาส่ำใดครับนี่
ราคาคลิปว่าหั่นน่ะหลุดจองหก
ติ
หกเก้าขายหกเจ็ดแต่ว่าคลิปนี้ ปล่อยไปพี่น้องหกห้า
หกห้า
แม่นครับต่อรองได้คือเก่า
ไม่พี่น้อง
คันมักก็จังเอาคันบ่มักก็
ปล่อยปล่อยไปนี่ก่อน
คือบ่ต้อง บ่ต้องต่อบ่ต้องต่อเพื่อเสียเวลาโอกาสให้พี่น้องคนอื่นแหม
เออเออ
มันเป็นจั่งซั้นครับ
อืมเป็นลงคนต่อแล้วบ่เอา
ต่อแล้วบ่เอาแหมเปรียบเทียบราคาเรียกว่า
บัดนี้บ่เอาบัดนี้ก็เลยผู้ผู้เสียก็เลยเสียโอกาส
แม่นครับ เสียโอกาสครับ
อ่ะครับเป็นไง ขั้นตอนขั้นเสียวจงคอยต่อได้พี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เพราะว่าผู้ผู้เป็นเสียวก็มีอยู่มันมันเป็น เสียโอกาสเพิ่นผู้เสียวเนาะ
ครับ
ทับช็อกโกแลตเลยครับพอบักใหญ่เพิ่นนี่ หกหมื่น
หกหมื่นห้า
ห้าพัน
ต่อรองได้อีก
สูงร้อยหกสิบบวกครับ
บ่ขาดร้อยหกสิบครับ
งัวใหญ่ราคาถูก มาเบิ่งเอาอยู่นี่ครับ
ครับ
หลังนี่สี่เหลี่ยมโอ้แผ่นหลังเปเลด สูงเด้อครับแม่นี่สูงเด้อครับนี่สูงท่วม หัวผมผมได้นี่ เพียงหัวผมมับผมได้นี่ผมสูงร้อยหกสิบหกอ่ะ แม่นี่บ่น่าน่าจะถึงร้อยหกสิบห้าพอดีเนาะ
ครับ
น่าจะเด้ครับผมว่าซื้อเด้อาจสิบ่ถึงหรืออาจสิถึงเนาะครับเนาะ
อาจสิถึง อาจสิบ่ถึง
นมนมดีเด้เล็บดี
นมดี สีเต้า
โคนหางดีสีงามเขาท่า
แม่นครับ
หน้าโน่นโจโก้ครับพุ่นอ่ะ
ถึงหูครับ
แม่นี่โอ้ใหญ่คักใหญ่เนี่ยครับ
พู้น หู
พุ่นอ่ะ
หู ครับ
อ่ะครับ ปัจจุบันราคาหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าต่อรองได้ครับ
เอาฟ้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 า
สำหรับพี่น้องผู้เขาเจ้า
ฟ้า อืม
สนใจอีหลี มักอีหลี ต่อรองอีหลี
ครับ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 
ลดให้กันได้
เสียวจังคอยต่อเด้อครับเด้อเสียว
แม่นครับ
ปื๊ดสูงร้อยหกสิบห้า
ครับ
เปิดได้ราคาหกสิบห้าคือกัน
หกสิบห้าครับ
ยางดียางดียางงามสุดโต ครับ ตัวต่อมาเป็นง้อหัวหลุน ทั้งสองตัวเลยเฮี้ยงกันนี่หัวหลุนนี่ครับนี่ เป็นง้อพาลูกมาแล้วล่ะนี่เบิ่งส่งเนาะ
พาลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
ตัว ตัวนี้น่าสิโยแยกลูกไม่ไม่อยู่ด้วยนี่
แม่นครับ
สูงหลายไปนะครับตัวนี้วัดเบิ่งไป
สูงร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบ
แม่นครับ
แม่นี่แยกลูกไม่ไม่จอยเน็กจักหน่อยด้วยครับเด้อบัดนี้
นี่แหละงัวสิเป็นเงินผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เอองัวงัวไปขุนเอาหาเงิน
แม่นครับ แม่นครับ
คันผู้เสียไปปิดต่อด้วยครับเด้อไปขุน
แม่นครับ
ไปขุนไว้หนังหนาขึ้นมากก็ได้กำไรเลย ครับแม่นี่ทับเมียงไว้ครับนี่ นี่เป็นงัวทับไปคือกันเนาะครับเนาะ
พริกแดงครับ
โอ้หาแปดหนึ่งครับพริกแดงเอสเค ทับตระกูลเอสเคไปเนาะครับเนาะ พี่น้องคอกาดสิจืนก็สิเป็นการยางวนเบิ่งยากอยู่เนาะ
ครับ
นมที่เต้าครับ
สีเต้าครับ
เพิ่งแยกลูกมากะจ้อยเนี่ยจักหน่อย
แม่นครับ แม่นครับ
กันยายนทับไปเนาะ
แม่นครับ
กำหนดคลอดพุ่นละครับเมษาหกหกพุ่นครับเนี่ย
ครับ
กันยาทับไปเด้อครับเด้อทับอ่า
เจ้าพริกแดง
เจ้าพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนี่ครับนี่ แม่นี่ ก็สิร้อยห้าสิบประมาณมั้ง ผมว่าเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับนี่แต่ว่าบ่อ้วนเด้อครับแม่นี่บ่อ้วน
เนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นว่าซื้องัวให้ซื้อ
อ่า บอกไว้ก่อน
ซื้องัว
แต่ว่าโพนดีเด้ โพนดีเล็บดี
ครับ
พี่น้องเอาไปขุนต่อเด้อครับไปทับจังซี่แล้วมันค่อยติดไว้เนาะ
ล้นธรรมชาติครับ
แต่ว่ามักมักหมองมันหัวหลุนนี่ครับ
แม่นครับ
ลูกออกมานี่ หัวหลุนคือแม่บ่ได้แต่งยาก
แม่นครับบ่ได้แต่งยากครับ
เป็นเงินเป็นกำไรเลย
ครับ
ลูกออกมาครับเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ห้าเก้าบ่เอาเอาห้าห้าครับ
ห้าสิบเก้าบ่เอา
เอาห้าสิบห้าครับ
เอาห้าหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
ห้าหมื่นห้าพันต่อได้อีก
ต่อได้อีกแหน่
โอ
อย่าต่อหลายเตะตนผมแหน่
้
ขายถูก ขายถูกแล้ว
<laughs> มันถือแล้วดิ
แม่นครับ
มันอาจจะมีร้อยห้าสิบอยู่ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ มีแท้ครับ
เอาครับเก็บเลยครับวันนี้
ครับ
ห้าหมื่นห้าพันครับ
แม่นครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวเนาะ
ครับ
นี่ครับนมย่านตรงเรียงอยู่ครับนี่เพื่อ นมมันมีติงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับย่างกับบ่ บ่พริกบ่แพงดอกครับย่างดีหัวหลุนเลยครับเนี่ยมองมักมองงามมันน่ะ มันเป็นง่วงหัวหลุน เขาก็ซื้อเอาอนาคตแหละครับซื้อเอาลูกเอาเบิ่งลูกเบิ่งเต่ามัน ครับตัวต่อมานี่ก็หัวหลุน แม่นี่เป็นอ่างอ่างเลิกดีเฮือนแม่นี่ ห้อยพานลูกเมื่อกันเอาครับพองัวหัวหลุนสองตัวครับเท่นหัวหลุนกำลังมาดังกำลังไม่แห้งนะครับเด้อนี่อ๋อเพิ่นจูงออกมาให้เบิ่งครับโอ้แม่นี่ได้หนากว่าแมงหันเด้เนาะ
แม่นครับ
แม่นี่ขอบตาดำขอบหูดำหนาคาดำครับพุ่นอ่ะ
นะ แม่นครับโบด
เป็นงัวคุณคุณเชิงเชิงสุโตเด้ครับนี่ แม่นี่ก็บ่หลุดกันดอก ร้อยห้าสิบนี่เนาะ
บ่หลุดครับ
มีแท้ครับร้อยห้าสิบนี่
นี่บ่ได้สูงกว่าตัวหันอยู่
สูงก็ตรงหันอีกอยู่
แต่ว่าบ่ขาดดอกร้อยห้าสิบครับ
สีก็เข้มก็ตรงหันเนาะ
แม่นครับ
หัวกระลุนด้วยกันนี่พี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะครับ ตัวนี้ทับยังไหมครับนี่ นี่นะครับเนาะ อ่าตัวนี้ทับอ่าแดงอลังการเจ้าแดงอลังการนะครับเนาะ ไม่นี่ทับแดงอลังการ ราคาเปิดไปร้านไหนเนาะครับนี่
เปิดไว้หกสิบห้าครับต่อรองได้หลายเติบอยู่
โอ้งัวหกสิบห้าครับพี่น้อง
แม่นครับพี่น้องเป็นตาหนาไปเก็บไว้ไหม
เออ
เขาขาดต้นแล้วได้เป็นเงินเลยครับนี่
พูดอะ พูดอะครับมีสูงก็สูงแดงก็แดงนมดีชัดเจนเล็บ
ครับ
<coughs> เล็บก็ใส่ได้บ่บ่สีบ่เพิ่งหรอวะ
เล็บกับเล็บธรรมชาติบ่เพิงบ่หยังครับ
เออเออ
แม่นครับ
มือลึงเงาย้อนหนุนต้นเนาะ
แม่นครับ
สูงมีร้อยห้าสิบพี่น้องหัวหลุนธรรมชาติผมเด้ผมว่านี่
ครับ
<coughs> มันงาม
ฮู้
นี่ครับ <coughs> ถ้าใบแดงร่างการไว้นะครับเด้อ ถ้าใบสิงหาคมเนาะ
ครับ
สิบสองสิงหาคมครับกำหนดคลอดมกราหกหกครับนี่ นี่ครับทับใบสิงหาคมนะครับเด้อ ปีหน้าพุ่นละเนาะ
ปีหน้าครับ
เบิ่งลูกเบิ่งเต่าเพิ่นครับ
แต่ว่า
กับเจ้าแดงอลังการนี่ครับนี่
พี่น้องหัวโล้นใหญ่ๆแสนกว่าไปหยังเพิ่นคือเอาบาดตัวนี้ราคาตัวนี้คือบ่ไว้เก็บไว้ผมว่า
ก็สิมีผู้อยากได้อยู่แล้วครับ
ครับ เพราะว่างัวมันขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆครับ
เอา ครับจงไว้นี้ครับ
แม่นครับ
มันขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นดอกทองเนี่ย
ครับ
เอาครับเจ็บเลยครับนี่สูงใหญ่ยาวหนา <coughs> ขอบตาขอบหูติดโบด้วยครับเด้อลึงนมชัดเจนเครื่องดำปื้อๆครับแม่นี่พุ่นน่ะเอาเบิ่งบัดยางครับโอ้มันนั่น พี่น้องกะมันเบิ่งรอบคักไว้ด้วยครับ <laughs> มันจืนครับนี่นี่
มันจื้น
สภาพเละเลยครับ
ครับ
เละเลยต้องใส่บูทด้วยครับบ่มีหม่องสียางกันพี่น้อง นี่ครับโอ้สองตัวนี่หัวหลุนงามๆครับหน้าเจ็บครับหน้าเจ็บ ครับมาเบิงโตต่อมาด้วยครับเด้อ
เดี๋ยว
ป้าตัวนี้แม่ฟ้อยหางงัวจะไปอุบาทอุบายเสร็จแล้วเบิง ลากขี้ดินพี่น้อง
ๆครับ
ฟ้อยหางลากขี้ดิน แม่นี่ได้ยาวได้หนา ได้แดง น้ำใต้น้ำล่างบือลึงเงาอลาดนมชัดเจนว่ามีตอกว่ามีติง
ครับ
สูงนี่ร้อยห้าสิบบวก
บ่ขาดครับ ร้อยห้าสิบบวก
บ่ขาดร้อยห้าสิบดอกครับพุ่นอ่ะ
แม่นครับ
ป้า <laughs> พี่น้องเด้อเบิ่ง
ครับ
โค่นหางอวบเงา หางง่ายไม่ลีครับแม่นี่พาลูกมาหนึ่งตัวบ่
พาลูกมาหนึ่งโตครับลูกสองในท้องแต่ว่างัวนี่มันเขามันเป็นจั่งซี้เองครับ
อืม
มันตามเราตามกอตามกรรมพันธุ์ของมันอย่าไปว่าเห็นงัวเขายาวเดี๋ยวเป็นหลายลูกมันบ่แม่นครับ
หัวตะลูกสองในท้องนี่ติ
แม่นครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เงาเงาเงาเป็นเงาทั้งใหญ่ทั้งสูงไป
ครับ ครับ
แผ่นหลังเปเอ็ดเลียดได้พี่น้องเด้อ
เล็บซะ
นี่ทับสติงเล่ไว้ครับนี่ ในท้องซับสติงเล่ไว้เด้อครับเด้อบาทเนี่ย โอ้ทับพอแดงจึงคือมาเฮือนตัวนี้ เอาครับผมจะพาเบิ่งโอ้โหตกใส่ขี้ดินทำ
ครับ
อืม นี่เด้อครับกันยายนครับวันที่สองเนาะ
สองครับ
สองกันยายนครับนี่
แม่นครับ
อ่ากำหนดคลอดจะพลละหกหกปีหกหกพลละครับปีหน้า โอ้ถ้าไปสองกันยายนเด้อครับเด้อ
แต่ว่าตัวนี้ก็ มือไปเบิ่งก็มีน้ำเมือกแดงแน่แล้ว ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นงัวที่ผสมติดง่ายลูกลูกแรกนี่ผสมทีเดียว
อืม
แม่นครับติดเลยเด้ แม่นครับ
แม่นี่ลำโตยาวหนังหนา
แม่นครับ
เบิ่งไก่ไว้แล้วมันใหญ่โหดอยู่เนาะมันไก่เต็มเฟรม
งัว งัวจดจดออกจด เอฟ ตีบอกที่เบอร์ไว้อีกต่างหากครับ
พูดละ ป๊า ดครับ นมกับบ่มีติ่งเด้เนาะ
โบยบ่มีติ่งครับ
เล็บก็โอเคเด้ครับเล็บ
เล็บก็ส่ำเล็บงัวน้อยครับ
สูงนี่ร้อยห้าสิบบวกแท้
โอ้ยร้อยห้าสิบบวกบ่ขาดครับ
<laughs> ลำตัวยาวหนังหนาครับได้เลิก
ครับ
ราคาเปิดไว้หลายปานใดนี่แม่นี่
เปิดไว้หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าอ้าวเรียบร้อยครับบาดเนี่ย
ครับ หกสิบเก้า
หกสิบเก้าเอาจูงกับคอเลยครับเบิ่งบัดยางเด้อครับเด้อนี่หกหมื่นเก้าพันครับแม่บักใหญ่
ครับ อืมหู้ ครับ
ราคาบักน้อยครับพูดอ่ะโอ้เบิ่งยางยาง พุ่นโอ้แม่นี่ยาวอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
ยาวครับหนังหลาย
เทิงยาวเทิงสูงเทิงหนังหนา
ครับ
แม่นี่มันถอดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งอยู่ในคอกยางว่าไก่ซุ่มนี่นี่กายเลย
กาย
ซุ่มมูนี่เป็นลูกมันเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้ร้อยห้าสิบห้านี่มีแท้เอาต่ำๆบ่ขาดดอกพี่น้องแม่นี่เนาะ
มีแท้ร้อยห้าสิบห้าบ่ขาดครับ ครับ บ่ขาดครับ
อ่าถ้าไปถึงเรียบครับบัดนี้มา
ครับ
เบิ่งตัวนี้ครับบัดนี้แดงไม่ต้องห่วงครับบัดนี้ แดงเข้มเจ็บสีมางามครับโบดเต็มเต็ม แม่นี่ทับไปเอเชบ่ครับไป
เอเชครับไอ้พริกแดงครับ
อ่าแม่นี่ทับพริกแดงเด้อครับเด้อบัดนี้มาเบิ่งเพิ่นลำโตเพิ่นหนาได้สด
แต่สีก็กินขาดแล้ว
น่าสิแม่ลูกแรกวะนี่ฮะ
ลูกแรกครับเป็นเป็นงัวสาวบ่ถึงว่าสาวแจ้เด้งัวสองปีกว่าสิสิเข้าสามปีไงแต่ว่า
อืม มันตัวใหญ่เองติ
มันเพิ่งขึ้นได้ได้ สามเทื่อ เทื่อแรก เทื่อแรกนี่ บ่ทันครับมันลงก่อนเทื่อสองผสม
อืม
เนี่ยเทื่อสามนี่กลับสัตว์
ผสมค่าอยู่นี่
ผสมค้าอยู่นี่แม่นครับ แต่ว่าเหมาะ
ฝ้อยหางบ่ต้องห่วงครับบั้นท้ายหนาตึบ
เหมาะกับ เหมาะกับพี่น้องไปเฮ็ดแม่บอกไหม
เบิ่งเด้อครับเด้อเบิ่งโค่นหางพุ่นน่ะ
หนังมันหลายครับ
แม่นี่ต่ำก็แมวหันอยู่
ตำแน่ครับ
แต่ว่าได้สดได้หนัง
ครับ
เบิ่งฝ้อยหางงามคือกันเนาะ
ครับ
ฝ้อยหางนี่หอดินมับเลยครับเบิ่งป๊าดฝ้อยหางง่วงได้ไปอุบาทอุบายเด้อ
ครับ
เล็บดี หนังหนาแดงจึงคือเด้อครับแม่เนี่ยราคาเปิดไปรับเลยครับเนี่ย
เปิดไว้หกสิบเก้าคือกันครับ
หกสิบเก้า
แม่นครับ
โอ้ยหนาคักหนาเนี่ยเนาะ
ครับ
หน้าหนาพี่น้อง มาเบิ่งเอาตัวจริงโลดนี่ เบิ่งเล็บ
คันว่าเบิ่งเอาตัวจริงนี่เพิ่นบ่ให้แล้วหกเก้าเพิ่นได้ให้เจ็ดหมื่นกว่าเพราะว่างัวมัน
เบิ่งเล็บเบิ่งลึง
ครับ
ให้ราคาเพิ่มอย่างเลยเหรอตีมันใหญ่
แม่นครับมันใหญ่ไหม
หกหมื่นเก้าพันครับ
ครับ
ทับไอ้นี่ไหมเนาะ
ทับพริกแดงไว้ครับ
พริกแดง
แม่นครับ
ครับ บาดนี้ดึงออกให้ผมได้เพียงนี่ ใบพริกแดง มือเดียวครับถึงจับกล่องดึงบ่ได้
ครับ
อ่าพลิกมาเลยครับพลิกมา โอ้ทอง นี่เด้อครับสิงหาคมได้ทับไว้เห็นบ่ ทับไว้สิงทำกันยาแล้วเนาะสามสิบสิงหาเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอากำหนดคลอดนี่พฤษภาหกหกคนละครับนี่
ครับ
นี่เด้อครับเด้อนี่นี่นี่ทับไว้สิงหาเด้อครับเนาะนี่ แม่นี่
ครับ
ครั้งที่สามมันบ่
ที่สามครับ
อืมครั้งที่สาม
ครับ
โอ้หนาหนาครับแม่นี่โบดหลายหลายครับ
ขึ้น ขึ้นเที่ยวแรกบ่ได้ผสมมาลงก่อนนะ
อืมเครื่องนี่บ่ต้องห่วงนะครับแม่นี่
แม่นครับ ครับ
สูงนี่เฮ้ยประมาณสี่ร้อยห้าสิบห้าอยู่เพื่อนบ่
โอ้ยบ่ขาดร้อยห้าห้าครับ
<laughs> บ่ขาดร้อยห้าห้าดอกครับผมว่าเนี่ย
ครับ ร้อยห้าห้าบวกบ่ต่ำกว่าร้อยห้าห้าอีก
เปิด
มีแต่บวกขึ้นครับ
พูดน่ะ ร้อยห้าสิบห้าบวกแท้ผมว่า
ครับ
เปิดไว้หกสิบเก้าของได้พี่น้องนี่
ครับ
ฝ้อยหางหอดินมับครับบันท้ายหนาต
พูดไหมึ
บเลย
จอมิดหน้าผมหนอ
ลึงสวยครับบัดนี้ประเภทแดงนี่บ่ต้องห่วงแม่เนาะ
ครับ
อ่าครับแม่นี่หกหมื่นห้าพันเด้อครับเด้อ
ครับ
เจ็บไปเลยครับบาทเนี่ยไปเบิ่งตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ เอาเขาคอกเลยครับบาทเนี่ย
แหมบ่มีหม่องไว้เด้อบัดนี้ครับ
<laughs> เอาไว้นอกก้อนไก่เลยครับ
ครับ
เอาผูกไว้นอกก้อนไก่เนาะ
ครับ
ไปเบิ่งตัวสุดท้ายครับบัดนี้โอ้หนาหนาหนา แม่นี่สีงามก็มูเลยครับแม่นี่โบดหลายหลายครับนี่ ห้อยหางกับงามดากกับงาม ดากเป็นดากหางเป็นหางเลยครับนี่
ครับ
หกสิบเก้าหนึ่งเลยเนาะ สูงร้อยห้าสิบห้าบวกนี่มัน โอ้ต่อได้ครับต่อได้
เป็นเป็นงัวที่ หนังหลายดีนี่
ครับหนังหลายดี
ขาดน้ำเลี้ยงซื่อ
เอาตัวสุดท้ายครับหนังบ่หลายครับตัวหัน ได้แดงคือกันแดงสู่ตัวนี้บ่ได้เนาะ
ครับ ครับ
แม่นี่ทับยังไหมครับแม่นี่ ตัวนี้บ่
แม่นครับ
อ้าวตัวนี้ก็ทับพริกแดงเหมือนกันตัวนี้
อีพอพริกแดงคือกันครับ
อืม แม่นี่สีบ่ท่วมสูงกับสีร้อยห้าสิบกว่าเนาะ
ครับ
สู่แม่นี่บ่ได้นี่ความสูงเนาะทั้งหนาทั้งสูง
แม่นครับ ครับ
แม่นี่ก็ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาบ่ดำหลายบ่บดหลายคือแม่บางหัน
ครับ
นี่ได้อครับเด้อ ก็เบิ่งเครื่องหางเด้ หางสู่โตหันบ่ได้แต่ว่าลำตัวหนังใส่ได้เนาะ
พวกหนังพวกหยัง
หนังหนาใส่ได้ทับไอ้
แล้วก็
ทับพริกแดงไว้เด้อครับเด้อนี่
ครับ
ทับพริกแดง อ๋อครับ วัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อมันนี่ครับนี่ นุ่มนุ่มชัดเจนเครื่องดำ
ชัดเจนครับ
ลูกแรกหรือมั้งนี่
ลูกแรกเป็นงัวสาวครับ
โอ้เป็นว่าสาวหนานุ่นตุนสวดเนาะ
สองปีกว่าแม่นครับ
นี่นี่ครับนี่นี่มือมือเพิ่นทับไว้นะครับเนาะ
ครับ
สิงหาคมครับยี่สิบเก้าสิงหาคมครับกำหนดคลอดกับพุ่นละพร้อมๆกันปีหกหกพุ่นละเนาะ
ครับถ้ามันมันติดให้พี่น้องไปรุ่นเอาซะ
นี่ครับ อืม
แม่นครับ
เอาติดบ่ติดมันหู
แม่นครับบ่ทันฮู้
แต่ว่าหูหัวแต่ว่างัวเป็นตาเลี้ยง
แม่นครับแต่ว่าถ้าถ้าไปขึ้นน่ะผสมติดบ่ติดนี่อย่าสว่าแตะงัวล่ะ <laughs> ต้อง ต้องถามหมอนำครับ
หนานุ่นตุนสวดงูกู้ครับ
ครับ
ราคาไม่นี่เปิดไปร้านไปเนาะครับ
ห้าสิบเจ็ดทิปก้อนบ่เอาหลุดไป คลิปนี้ห้าสิบห้าครับ
เหลือห้าสิบห้า
แม่นเหลือห้าสิบห้าครับ
เอาครับห้าหมื่นห้าพันนี่ได้ราคาแล้วครับบัดนี้
แม่นครับห้าหมื่นห้าพัน ครับ อันอันนี้ว่าแม่นโตสุดท้ายเหลืออีกตัวหนึ่งครับ
ครับมาตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายทั้งนอกบ่ได้
แม่น โตสุดท้ายมีตัวน้อยๆอีกตัวหนึ่งครับ
เออแถมแถมแถม
ครับ
อ๋อสุดท้ายแท้แล้วบัดนี้ ครับผู้เงินหน่อยเงินบ่หลายครับ
ครับ
อยากได้ไปคุณไปท่อมไปเลี้ยงเอาห้อยเป็นลำปี หางขาดครับ โอ้โห
ตำหนิหางขาด
ซอยแต่ว่าส่งเหลี่ยมดีได้ไหมนี่บัดเนี่ย
หูซอย โอ้โบดหมดเด้ครับ
ส่งดีได้บัดเนี่ย
แม่นครับ
ส่งงามอยู่หรอครับนี่
คนเอาไปลูกหกแปดผมเนี่ย
ที่โอ้บรรทายหนาเครื่องดำครับ
แม่นครับ ครับ
หางขาดให้เป็นลำปี
ครับ
นี่กำลังสิขนขนเริ่มปงเนาะ
มัน มันสิเซาแล้วครับนี่
เศร้าแล้วครับเศร้าแล้วเนี่ยเศร้าแล้วแต่ว่า
ครับ
ร้อยเพิ่นขนปงซื้อ
แม่นครับ
เมื่อหน่อยพันถึงปีดอกนี่เนาะ
โบ้ยบัวงัวแปดเดือนครับ
มันถ่ายดีดี
ครับ
ลำตัวก็ดีด้วยครับเหลี่ยม
ครับ
ขาตรงหนองตั้งมันบ่ออกออกบ่
โอ้ออกอยู่ครับ
มาออกมาเบิ่งนี่ละ ไม่ไปลากออก
ห้า
เอาบาดเนี่ย
ห้าพี่น้องผู้ผู้แบบ มีใจเป็นตะลิโตนแหมครับซื้อไปไว้เพราะว่า
โอ้กวหางใหญ่งามเถอะวะแต่ว่าไฟหางบ่มี
ครับ เพราะว่าผมผมไปไทยออกจากโรงเชือดนี่
แม่นี่นี่ แม่นี่คือสิเอาไป ประกวดไว้ดอก
ครับ
แต่ว่าเอาไปเป็นนอเป็นแนวใด
ได้ครับเพราะว่าบ่ได้ อ่าไปเป็นแม่บอกได้ลูกออกมานี่มันหางบ่กินดอกอันนี้มันหางขาดย้อนมันเป็นโรคแม่นครับ
ลำปี ครับลูกมัน น่าสิงามเพราะว่าลำตัวเพิ่นดี
ครับ
เหลี่ยมตัวเพิ่นดีครับเรื่องบือเรื่องดี
ครับ
พุ่นอะ แค่ห้อยเป็นลำปีแต่ว่าแต่ว่าเศร้าเด้อครับเศร้า
เซาแล้วครับ
โอ้เพิ่นมุมมาก็ดีเติบเลยเนาะแผ่นหลังเปเลียครับขาตรงนอกตั้งดีดี
แม่นครับ ครับ ครับ
บรรทายงามครับเครื่องดำเครื่องห้างมิมย้อนหล่นตัวนะครับพวกหางงาม
ครับ
ไฟหางขาดด้วยครับเด้อ นี่พี่น้องสิเสียไปเป็นแม่พันธุ์ครับ ไปเลี้ยงไปทับเอาลูกเอาเนาะ
แม่นครับ
สิไปขายต่อจะเพิ่มนะครับนี่แต่ว่าโพนดีได้ไหมนี่โพนเลิกดีพุ่นละ
ครับ
<laughs> มือหางขึ้นปานหาง อันแจ็คบาทนะครับแม่นี่
ผมเปิดอยู่แค่หมื่นเก้าเลยบ่ฮอดสองหมื่นกว่านี่ถ้ามันบ่เป็นจังซี่โอ้ยแม่งว่า
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าแปดสามหมื่นครับ
เอาหมื่นเก้าหมื่นเก้าต่อได้เนาะ
หมื่นเก้าต่อได้ครับ
อ่าอีหางขาด <laughs> เงินหน่อยอยากได้งัวงาม
สำหรับพี่น้องผู้แบบ เงินหน่อยอยากได้งัวงามกับตะลิโตนนั่นไหม
อ่า คือว่า คุณคนว่าหางขาดคือสิงาม
ครับ
มันขาดย้อนมันเป็นลำปีซื้อ
มันเป็นลำปีแล้วเนาะครับ
เข้าไปเลี้ยงพุ่นละทับเอาลูกเอาต่อมันเด้อครับเด้อเอาครับหมื่นเก้าพันครับ
ครับ แม่นครับ ครับ
จบอยู่นี่ปิดคลิปอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ
ครับ
พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้อนันต์ทั่วหมอลำสงัดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ